เฮ้สวัสดี ทุกคนด้วยนะผมอยู่กับผมคนเดิมกับผมนนท์ครับพี่ครับปูครับป้าครับพี่โอเคเรากลับมากับไอ้แกะนรกนี่อีกแล้ว เป็นเกมคลายเครียดที่ทำให้กูเครียด อ๋อหอแม่ง คือ ยังไงวะเนี่ย มันมีสวิตช์ปุ่มอะ กระโดดไปเหรอกด อ๋อเข้าใจแล้ว ไอ้อ้วนมึงมึงต้องมึงต้องดันไอ้นี่มาไว้อ้วนเออเดี๋ยวมึงดันมาดันมา แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องโดดขึ้นไปฝั่งนู้นก่อน อ่าโอเค เสร็จแล้วเนี่ยมึงต้องดันเว้ยเพื่อน ดันดัน แม่นแม่นนะขอแม่นขอแม่น ดันเนี่ย เร็วดิ เฮ้ยปัดเถอะ เร็วๆดิชักช้ามาเลยเร็ว ไปแล้วเฮ้ยไป ได้ได้ อ้าว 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 แล้วมึงเด้งมาแน่ อ้าว อ้าว อะไรวะมึงเด้งไปดาวอังคารหรือไงเนี่ยฮะ อ๋อเหี้ยละอ๋ออ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาขอลุงขอลุงเฮ้ยไม่เอาดิเพื่อน ขอลูกเดียว เฮ้ยไปไปโอเค อ่าพอแล้ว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  เอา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  เออง่ายๆด่านนี้ นี่สิวัดเขาเรียกว่าคลายเครียดต้องแบบนี้ อ๋ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีเวลานี่ว่ะ ที่นั่นกำลังหล่นมา ไปเพลงอย่าบิ้วดิ เร็วเร็วเร็วโดด มาเว้ยมาเว้ยติดอะไรวะ เร็ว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 มันลงมาเลย ขึ้นมาเร็วเร็ว ปั๊บปั๊บเออเกือบไม่ทันนี่เกือบไม่ทันแล้วเกือบไม่ทันแล้วกู เฮ้ยอันนี้เป็นฟางนี่ เป็นฟางไม่น่ายากหรอกเดี๋ยวเอาไอ้อ้วนดุนไปก็จบละไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาดุนไอ้อ้วนดุนไปอ้วน คิดมึงหลบมาดิเกะกะเว้ยไอ้อ้วนมา อ้วนดุน เออล้มแล้ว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  เออโอเคไอ้อ้วนแม่งโดดไม่ได้มันเตี้ย ขามสั้นเอามาโดดโดด แม่ อ่าถึง อ๋อโอเคผ่านผ่านผ่าน โอ้โหอะไรอยู่เนี่ย ไอ้อ้วนแหละมึงอะ ต้องเป็นมึงแล้ว ไอ้ตัวเล็กอะต้องส่งไอ้ตัวเล็กไปเว้ย ไอ้ตัวเล็กมึงมายืนรออย่างนี้เลย คราวนี้ไม่พลาดแน่ ถูกต้องถูกต้องแน่นอน เอานะอ้วน อ้วนมึงต้องทำได้นะอ้วน อ้วนไปเว้ยอ้วนเว้ย ปัญหามาแล้ว แล้วมันจะไปยังไงวะเนี่ยตรงเนี้ย คืออะไรวะ อ๋อ มันผิดทางเว้ยมันต้องแบบนี้นี่มันต้องส่งแบบนี้ ไอ้อ้วนมึงมาเนี่ยอ้วน อ้วนมึงต้องลงนี้เว้ยเฮ้ย เอ้าแล้วแบบ ไอ้นี่ไม่ได้ อะไรของมันวะ แล้วจะไปยังไงเนี่ยตัวเล็กกับมึงอ่ะ ไอ้นี่มันโดดสูงโดดได้ เอานะ อาไปเจอกันละ นี่แหละตัวเล็กนั่นแหละ เฮ้ย ปะโถเว้ย เอาเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยเอาวะ เอานะเพื่อน มันต้องถึงนะเว้ย หนึ่ง สอง สาม เย้ ถึงแล้ว เอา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  โอเค ผ่านแล้วหอแม่งครอบครัวมึงนี่โคตรลำบากลำบนเลยนะให้กูคิดอะไรแต่ละอย่างเนี่ย เอาเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามกันด้วยกันนะครับผมเอาไว้เราเจอด้วยกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่สำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีครับพี่ บาย เฮ้
右手でポカポカ、左手でポカポカ、右手でポカポカ、左手でポカポカ、右手でポカポカ、左手でポカポカ、みんなをポカポカデストロイ。